สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับแล้วก็ผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงนะครับ วันนี้เรามาแบบบรรยากาศแบบครึ้มๆนะครับ ฝนจะตกนะนะครับอำเภอแกลงนะครับนะ ร้านพี่เจมส์นะครับจะตั้งอยู่เยื้องโรงพยาบาลแกลงนะครับ มาหาพี่เจมส์ง่ายๆนะครับ มาไม่ถูกนะครับ พิมพ์ที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่าร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงเนี่ยจะเด้งหน้า location นะครับเด้งหน้าพี่เจมส์นะครับนะใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์นะครับนำไปใช้งานในไร่นำไปใช้งานในสวนนะครับพี่เจมส์ก็มีหลายๆคันหลายๆรุ่นให้เลือกนะครับโดยเฉพาะรุ่น L หรือเป็นรุ่นกลางนะครับเหมาะสมสำหรับไปเข้าสวนนะนะไปเข้าสวนผลไม้นะครับ แอล สามสิบสี่ นะครับราคาเริ่มต้นเบาๆไม่แพงนะครับอุปกรณ์ครบหน้าหลังนะครับแล้วก็มีรถ เล็กๆนะครับน่ารักน่ารักเข้าร่องอ้อยนะครับประสิทธิภาพเขาเหลือหลายนะครับนะ มีรถตัวเปล่าก็มีอุปกรณ์ครบก็มีนะครับนะมีตัวเปล่านะขออนุญาตนำเสนอตัวนี้เป็นคันแรกนะครับคูโบต้า บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส นะครับคันนี้เพียงนะครับสี่สิบชั่วโมงนะครับขายไม่แพงนะครับเป็นตัวเปล่านะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสี่สิบชั่วโมงสวยๆนะปีหกห้านะครับแล้วก็มีรถยี่สิบเอ็ดแรงอีกหนึ่งคันนะครับคันเล็กอุปกรณ์ครบหน้าหลังนะนะครับหน้าหลังครบนะครับมีไม้มีดดันดิน่าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัดหญ้าใหม่นะคุณผู้ชมนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงคุณผู้ชมนะกลับมารถสามสิบสี่แรงคันนี้เป็น ดี ไอ นะคุณผู้ชมเช้าๆไม่ต้องเผาหัวนะ เก่าแต่เก๋านะคุณผู้ชมทำงานได้หลากหลายนะนะเอาไปปั่นโรตารี่เอาไปไถนาได้คันนี้นะครับราคาเริ่มต้นเบาๆนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองอุปกรณ์ครบหน้าหลังนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีรถสามสิบสองแรงเนี่ยพี่เจมีทั้งหมดสามคันนะครับคันนี้หนึ่งร้อยชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับตัวรถเดิมๆนะครับสีเดิม เดิมหมดนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้หนึ่งร้อยชั่วโมงนะคุณผู้ชมแล้วก็มีหกร้อยชั่วโมงนะครับขายถูกมาหน่อยนะครับ อ่าคันนี้ปีหกสี่นะครับหกร้อยชั่วโมง อ่า สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะครับนี่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็มีมาอีกหนึ่งคันคุณผู้ชมอีกหนึ่งคันคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี คันนี้หนึ่งคันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับขายถูกเหมือนกันไม่แพงกับพี่เจมส์นะครับคันนี้อ่าเบาๆนะต้นทุนมันมาถูกคุณผู้ชมนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมใครมองหารถสามสิบสองแรงอยู่นะครับพี่เจมส์มีทั้งหมดสามคันนะเลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็มาชมมีรถอีกหนึ่งคันนะรถสี่สิบแรงนะคุณผู้ชมนะครับใบมีดแดนดิน่าแล้วก็อุปกรณ์พ่วงหลังเป็นผานพวนนะครับคันนี้ปีอ่า ปีหกหกคุณผู้ชมนะครับนะสี่ร้อยชั่วโมงนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสวยๆนะเดิมตั้งหัวจดเท้าคุณผู้ชมอุปกรณ์หน้าหลังก็ครบเนี่ยได้ตามรูปตามคลิปที่พี่เจมส์แจ้งเลยนะครับ สี่ แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงคุณผู้ชมนะครับสี่สิบแรงไปทำงานในนาทำงานในไร่แล้วก็มีสี่สิบแรงอีกหนึ่งคันนะคันนี้นะครับวางครบหน้าหลังเหมือนกันแต่ราคาถูกมาหน่อยคุณผู้ชมคันนี้ปีหกสามนะอุปกรณ์ครบหน้าหลังนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะครับไม่แพงไม่แพงแล้วก็มาอีกหนึ่งคันนะสี่สิบแรงคันนี้ได้ท่อแต่งด้วยคุณผู้ชมนะครับอ่าคันนี้ได้ท่อแต่งได้การหน้าด้วยนะ สามแสนนะครับ อ่าสี่หมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะ สวยๆนะอุปกรณ์ครบหน้าหลังเหมือนกันคันนี้ปีหกหนึ่งนะ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับนอกจากนั้นนะครับพี่เจมยังจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับนะอุปกรณ์ต่อพ่วงหางตัดหญ้านะครับมีทุกไซส์ทุกขนาดนะขนาดแปดสิบเซนนะครับขนาดหนึ่งเมตรขนาดเมตรยี่สิบขนาดเมตรสี่สิบหรือนะครับหรือต้องการขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถแจ้งพี่เจมส์ได้นะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับศูนย์ แปด สามนะครับ ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะอย่าลืมนะคันนี้สี่สิบชั่วโมงนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทตัวเปล่าสวยๆนะคุณผู้ชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ